แล้วแต่
ถ้าหนูบ่ถูกเด้
บ่ถูกเลขถูก ถูก อิหยังอะ <laughs>
พี่ลำเพลิน
บ่ บ่ อ้าย อ้าย อ้ายเห็นเขาเว้าในเฟซ บ่ถูกเลขถูกใจก็ยังดี
บ่แม่น
โอ๊ย บ่ถูก บ่ถูกเลขถูกใจก็ยังดี อืม เราก็คิดไป เออ บ่ถูกเลขถูกรักก็ยังดี ถูกหอมก็ยังดี ก็ว่าไปจั่งซั้นเดะ
เอาหนูบ่ทันว่าหยังเดะล่ะ
รู้นะ
ไม่หนูหนูหัวซื่อ
รู้นะนิภาดาว่าเธอก็อาจจะเคยเห็นผ่าน ๆ ตามาเหมือนกัน
ๆไม่ ไม่ไม่ไม่
บ่น่าเว้าไปเลย อืม อ๋อ นอนฝันเอาเลขเด้อซั้นเด้อ
ค่ะใกล้จะหาทุ่มแล้วรู้สึกไปเบิ่งพี่ลำเพลินลิเวอร์พูลเตะวันนี้
โอ๊ย บ่ต้องเบิ่งดอก จั่งใดก็ชนะ
เอาบ่
เออ
เนาะชนะอยู่แล้วเนาะ
จั่งใดก็ชนะ
อืม
ลิเวอร์พูลนำแล้ว หนึ่งศูนย์
ผู้ใดว่า
มันเตะจักทุ่ม
สี่ทุ่มค่ะ
อ่า ตอนนี้มันสี่ทุ่มห้านาทีแล้ว
ค่ะ
คือสินำไวแท้
วันเพิ่นกวนเราบ่
ศูนย์หนึ่งศูนย์แล้ว เห็นบ่เพิ่นบอกว่าหนึ่งศูนย์แล้ว อ้ายบอกแล้ว ว่าเราบ่ต้องเชียร์ก็ได้ จั่งใดก็ชนะ บ่ต้องเบิ่งก็ได้
จ้าเดี๋ยวหนูดูพี่ลำเพลินร้องเพลงก็ได้หนูไม่ดูบอลก็ได้
ที่สุด ฮะ <chuckles> เอาจริง ๆ มันร้องเพลงไม่ออกนะ ถ้าเบลดูอะ
ทำไม
มันร้องไม่ออก
เอาบอหนูหมายถึงว่าแบบหนูจะออกจากไลฟ์สดแล้วหนูจะไปนอนดูไลฟ์สดพี่ลำเพลินไงหนูไม่ดูบอลไง
แน่ แน่ อย่าลืมวลีเด็ดของเรา
อะไร
บ่ถูกเลข ถูกใจก็ยังดี
ทำไมต้องเว้นนานไม่
เอ้า ก็เว้นให้คิด
ไม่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 
เออ มันก็เป็นตาอยากหัวคือกัน
เอาหนูจะไปฟังพี่ลำเพลินร้อง
โอเค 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 พี่